Hey my friend
เต็มหน้าเลยดิเต็ม
เฮ้ยสวยมาก
เย้ถ่ายวิดีโอเหรอ
หนึ่งสองสาม
อ้าว
อ้าวไปดูกูถ่ายวิดีโอ
อีหอย
หน้าไป
สวัสดีค่ะ ให้ซักผ้าซักเสร็จให้เลี้ยงหมารู้ไหมว่าพี่ตอแตค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ชื่อบูธเฟซเขาเหรอ ฮะเออไปไปพอ
เออเออเออ
สวัสดีจ้า เจมดสุวงกฎจริง
ให้ซักผ้าซักเสร็จให้เลี้ยงหมารู้ไหมว่าพี่ตอแตค่ะ
ผู้ที่พากย์เสียงคลิปมังกรโคโมโด สวัสดี เฮ้ย เสียงไม่ใช่อย่างนี้สิ เอาใหม่ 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 สวัสดี มังกรโคโมโดเนี่ยนะ มีอาศัยอยู่ทางแถบตอนใต้ของรัสเซีย ใช่เหรอ ฉันขอเปิดวิกิพีเดียแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะโอ้แบตฉันหมดนะ แล้วฉันจะเอาที่ไหนเปิดเนี่ย บ้าจริงเลย
สะพานพุทธ
ขอโทษนะคะท่านผู้ชม ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
สะพานพุทธ
ต่อไปนะ รอบหน้าจะพูดถึงมังกรโคโมโดอย่างลึกซึ้งเลย ให้รู้จักถึงความเหี้ยของมังกรโคโมโด
เอาไป
อุ๊ยพูดอะไรเนี่ยในสถานที่แบบนี้
แม่บอกให้เอาไปตรงนั้น
อย่าไปพูดอย่างนี้สิไม่ดีเลยนะ
แม่บอกให้เอาเอาไป
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมวิดีโอของเรา ขอบคุณจริงๆค่ะ